ไปเถอะลูก จงเป็นอิสระ ไปใช้ชีวิตของลูกนะเอื้อย
แม่จ๋า
ถึงเวลาแล้วที่แม่จะต้องปล่อยลูกไป แม่ขอให้ลูกพบกับคู่ครองที่ดี รักและดูแลเอื้อย เหมือนอย่างที่แม่โอบกอดเอื้อยนะลูก
เอื้อยรักแม่นะจ๊ะ
เมื่อไหร่ที่เอื้อยเหนื่อยล้า ขอเพียงให้กลับมา แม่จะรออยู่ตรงนี้เสมอ โชคดีนะ
เฮ้ย
เอื้อย ดีใจด้วยนะลูก
ในที่สุดเพื่อนรักของเราก็ได้หลุดพ้นจากความทุกข์ระทมสักที
ใครๆก็หลงรัก ไม่เหมือนใครบางคน
ก็แค่พวกทาสหลงรักกัน ไม่มีใครอิจฉาหรอก
แต่ถ้ากระทบก็ขอโทษด้วย
มีแต่คนอยากถีบหัวส่ง
อย่างน้อยก็มีคนมาขอแล้วเว้ย
พี่ขอโทษแทนเพื่อนพี่ด้วยนะจ๊ะ น้อย ไม่ต้องมาทำเป็นห้ามหรอกนางเอื้อย ฉันรู้ว่าแกหัวเราะอยู่ในใจ
ปล่อยมันไปลูก เดี๋ยวสินค้าจะมีตำหนิ
นางเอื้อย ไหนว่าผัวเองอ่ะที่ข้ารอนานแล้วนะเมื่อไหร่จะมาสักที
หรือว่าในวังจะเกิดเรื่องอะไรขึ้น
ไม่หรอกมั้ง
ไม่ใช่นางเอื้อยเป็นหม้ายขันหมากหรอกนะ ฉันก็เหนื่อยเปล่าอะสิ
ถ้าพวกมันไม่มาแล้วก็ เองน่าดูแน่
เอาจริงสิเจ้าพรหมทัตลูกพ่อ
ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหน หรือจะตายในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ยกำพร้า รำเรียกหา แม่ปลาบูทอง